เพิ่งถอยมาใหม่เลยนะเนี่ย
โอ้โห สวยเลย
สวยจัง
สวัสดีจ้าทุกคน
ใครอ่ะ
ปอไงแกจำไม่ได้เหรอ
โอ้โห ดูแต่งตัวสิ มางานเลี้ยงรุ่นแต่งตัวไม่ให้เกียรติสถานที่เลยอ่ะ นี่มันร้านอาหารหรูนะจ๊ะ ไม่ใช่ร้านข้าวแกงข้างทาง
ปอ มานั่งก่อนสิ พวกเธอมานานกันหรือยัง ขวัญดาว ได้ข่าวว่าเธอได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการแล้วเหรอ
ใช่ คนเรามันต้องก้าวหน้านะ ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่เหมือนเธอ
ใช่ อีปอ แกไม่คิดจะพัฒนาตัวเองบ้างเหรอ ตอนสมัยเรียนจนยังไง ตอนนี้ก็จนอยู่อย่างนั้นแหละ
ไม่เหมือนพวกฉัน ฉันเป็นผู้จัดการ นาเป็นเจ้าของร้านกาแฟ ส่วนซีเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วเธอล่ะ ทำงานอะไรเหรอ
อย่าบอกนะ ว่าเป็นแอร์โฮสเตส เพราะสมัยเรียนน่ะ แกฝันอยากเป็นแอร์ไม่ใช่เหรอ
เปล่าหรอก ฉันเป็นแม่บ้าน ปอ สั่งอาหารก่อนไหม แกอยากกินอะไรเนี่ย สั่งได้เลยนะ เพราะว่าพวกฉันอะสั่งมาบางส่วนละ
ดูราคาด้วยล่ะ เดี๋ยวตอนหารกันไม่มีเงินจ่ายนี่ฉันไม่เลี้ยงนะ
ฉันน่ะ มีจ่ายสบายอยู่แล้วแหละ ห่วงคนบางคนแถวนี้เถอะ เออ ขวัญดาว เป็นผู้จัดการได้เงินเดือนห้าหมื่นเลยเนาะ
แน่นอนสิ เพื่อนในรุ่นเราหลายคนก็ได้ดีกันไปหมดละ ยกเว้นใครบางคนแถวนี้
นี่ จะมางานเลี้ยงรุ่น หรือว่าจะมาอวดรวยกันแน่เนี่ยฮะ
นี่สิ ฉันพูดตามจริงนะ แกก็ระวังอย่าให้ปอมันขอยืมเงินตอนที่หาเงินจ่ายค่าอาหารล่ะ
เออปอ นึกถึงตอนสมัยเรียนเนาะ ตอนม.ปลาย ฉันจำได้ว่า ฉันลืมเอาเงินไปโรงเรียนแกก็ซื้อข้าวมาให้ฉัน ส่วนตอนเรียนมหาลัยตอนนั้นน่ะฉันไม่สบาย แกก็มาซักผ้าให้ฉันฉันน่ะไม่เคยลืมเลยนะ ก็เราเป็นเพื่อนกัน มีอะไรก็ต้องช่วยกัน
เอาปอ อยู่นี่นี่เอง เห็นเด็กบอกว่าปอมาทานข้าวกับเพื่อนๆเหรอ
ใครเหรอปอ
ทุกคน นี่พี่โอ๊ตแฟนฉันเอง
แฟนเธอ หาแฟนทั้งทีหาให้ดีกว่านี้ก็ไม่ได้เนาะ แต่ก็เหมาะสมกันดียายปอก็ไม่ได้สวยไม่ได้มีฐานะอะไร ได้แค่นี้ก็ถือว่าบุญละ
พี่โอ๊ตมาทานข้าวเหรอคะ
ใช่เพิ่งกินเสร็จอ่ะเดี๋ยวว่าจะเข้าออฟฟิศต่อ
ทำงานอะไรเหรอ อย่าบอกนะว่าเป็นเด็กปั๊มอ่ะ
ผมอยู่บริษัท พี เอ็น เค Group น่ะ
โอ้โห นั่นบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะนั่นทำตำแหน่งอะไรเหรอ
หรือว่าพ่อบ้าน
ทำไมเหรอครับพ่อบ้านแม่บ้านก็เป็นงานสุจริตนะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ งานพ่อบ้านแม่บ้านก็ก็ดีง่ายๆดีอ่ะไม่ต้องใช้สมอง
ปอ เพื่อนหนูสองคนนี่ยังไงเนี่ย ไม่มีมารยาทเอาซะเลย ไม่รู้จักกันไม่เคยเจอกันแต่กลับมาพูดจาดูถูกเหยียดหยามกันแบบนี้ ถามจริง บรรพบุรุษที่บ้านไม่มีใครสั่งสอนเรื่องมารยาททางสังคมเลยเหรอ
นี่แกด่าฉันเหรอ
นี่ แกมีสิทธิ์อะไรมาพูดกับฉันแบบนี้ฮะ
แล้วพวกคุณมีสิทธิ์อะไรไปดูถูกอาชีพคนอื่นเขา การเหยียดอาชีพคนอื่นมันไม่ได้ทำให้พวกคุณดูสูงขึ้นเลยนะ
แต่ถึงยังไงแม่บ้านอย่างยายปอกับพ่อบ้านอย่างแก มันก็คนละชั้นกับพวกฉันอยู่ดี
เจ้านายครับรถพร้อมแล้วนะครับ เอ้าคุณปอ สวัสดีครับ วันนี้แวะเข้ามาดูร้านเหรอครับ
เจ้านาย หมายความว่าไงอ่ะ
แล้ว ยายปอแวะเข้ามาดูร้านคืออะไรอ่ะ
ก็หมายความว่า ผมเป็นเจ้าของบริษัท พี เอ็น เค Group ไม่ใช่พ่อบ้าน ส่วนปอก็คือแม่บ้านแม่เรือนที่คอยดูแลผมดูแลบ้านให้ผมแต่มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ปอ พี่ว่าเพื่อนปอสองคนเนี่ยอย่าไปคบให้เสียเวลาเลย เอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มันมีค่ามากกว่าเสวนาคนพวกนี้ดีกว่า
นี่ แกกล้าดียังไงมันดูถูกพวกฉันฮะแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
คุณจะเป็นใครผมไม่สนใจ แต่อย่ามากลางในร้านนี้
ทำไมเหรอ แกเป็นเจ้าของร้านหรือไง
ไม่ใช่ แต่ร้านนี้เป็นของปอภรรยาผมต่างหาก
ที่ฉันแต่งตัวเรียบง่าย เพราะตั้งใจมาเจอเพื่อน ไม่ได้มาแข่งขันฐานะกับใคร แต่ฉันกลับโดนดูถูก เพียงเพราะไม่ได้แต่งตัวหรูหรา ถือของแบรนด์เนม สำหรับฉัน คำว่าเพื่อนไม่ได้วัดกันที่ฐานะ แต่วัดกันที่จิตใจต่างหาก ฉันรู้แล้ว ว่าใครคบได้ ใครคบไม่ได้ ซี ในโต๊ะนี้มีแค่เธอคนเดียว ที่ไม่ดูถูกฉัน มองฉันเป็นเพื่อนจริงๆฉันขอบคุณเธอมากเลยนะ และฉันก็ดีใจที่ได้เจอเธอ
ฉันก็ดีใจเหมือนกันที่ได้เจอเธอ
ไว้เราสองคนนัดเจอกันใหม่นะ
ได้สิ ว่างเมื่อไหร่เนี่ยก็นัดมาได้เลยนะ
ส่วนพวกแกสองคนอย่าลืมจ่ายค่าอาหารนะ
แต่พวกฉันยังไม่ได้กินเลยนะ
แต่ก็สั่งมาแล้วนี่ก็ต้องจ่าย คอม ฉันฝากดูสองคนนี้ด้วยนะ ถ้าเขาไม่ยอมจ่ายค่าอาหาร เรียกตำรวจมาได้เลย
ครับคุณปอ
ซี ฉันไปก่อนนะ พี่โอ๊ตคะ เราไปกันเถอะค่ะ
เพื่อนอย่างพวกแกสองคนเนี่ย ฉันเลิกคบ
ฐานะ ไม่ได้บอกคุณค่าของคนได้เท่ากับจิตใจ การดูถูกใครไม่เคยทำให้ใครดูสูงส่งขึ้นมาได้จริงๆ
พี่ฟูครับ สินค้าล็อตนี้จะเข้ามาอีกไหมครับ
พี่ฟูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษากับพี่ครับ
เรื่องของแกไม่รีบ พี่อ่ะมีเรื่องจะบอกแกเหมือนกัน หลังจากหยุดยาวอาทิตย์นี้อ่ะ กลับมาเนี่ย แกได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้างานแล้วนะ อ่ะ ยินดีด้วยนะ
โห ดีใจด้วยนะครับพี่บอส ตั้งใจทำงานมาหลายปี ในที่สุดก็ได้เลื่อนตำแหน่งสักที มันไม่ง่ายเลยนะครับพี่บอส
ผมว่ายกตำแหน่งนี้ให้แม็กเถอะพี่
บอส นี่แกเป็นอะไรไปวะ เออแม่ เดี๋ยวจัดการสินค้าเรียบร้อยนะ นั่งก่อนสิบอส
พี่ฟูครับ ผมทำงานที่นี่มาหลายปี ความจริงผมก็ผูกพันกับที่นี่นะครับ แต่ตอนนี้แม่ผม แม่ผมป่วยเป็นมะเร็งครับ อยากกลับบ้านไปดูแลแม่
แล้วแกออกจากที่นี่แล้วอ่ะ มีแผนอะไรไว้ไหม
ผมหางานที่บ้านไว้แล้วครับ ถึงเงินเดือนมันจะน้อย แต่ก็พอใช้อยู่ครับ
วันที่ พี่ยังไม่ได้เขียนนะ นี่ก็ใกล้สิ้นปีแล้ว รอรับโบนัสสิ้นปีก่อน แล้วก็ไปยื่นฝ่ายบุคคล
หลายปีมานี้ ต้องขอบคุณพี่ฟูมากนะครับ ขอบคุณบริษัทที่ดูแลผม
แกทำงานที่นี่มาตั้งหลายปี ที่คิดคิดดูแล้วอ่ะ ให้แกออกไปแบบนี้ไม่ได้ว่ะ
พี่
คุณบอสพี่ พี่กำลังคิดอะไรอยู่อะแน่อะ พี่หมายตาตำแหน่งนี้มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ พอได้กับไม่เอา หรือว่าที่บ้านพี่เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องถามหรอกนะ
แล้วพี่ฟู่ล่ะพี่ พี่ฟู่ตกลงแล้วเหรอ
พี่ฟูให้เวลาพี่คิดสัปดาห์หนึ่ง
นี่พวกแกว่างมากเหรอ บอส นี่แกอย่าคิดนะว่าอีกไม่กี่วันแกจะออก เลยไม่ตั้งใจทำงานอ่ะ พี่มีวิธีจัดการแกอยู่นะ นี่เป็นแผนการประชุมประจำปี รีบจัดการแล้วส่งให้พี่ภายในวันนี้ ลูกค้ารายเนี้ยให้บอสไม่ทำนะ
อย่าไปเสียเวลากับลูกค้าแบบนั้นเลยค่ะพี่ฟู่ พูดจนปากเปียกปากแฉะเขาก็ไม่ยอมตกลงซื้อขายกับเรา
ไปตามมันอีกสักรอบสองรอบจะเป็นไรล่ะ ถ้าเกิดมันเปลี่ยนใจซื้อขึ้นมา
พี่ฟู่คะ บอสมันก็
อ่าอีกไม่กี่วันมันก็จะออกแล้ว ให้มันไปทำเถอะ ต่อให้ลูกค้าดีแค่ไหนอ่ะมันก็ปิดไม่ได้หรอก
ก็ได้ค่ะ
ฟู่ แล้วโบนัสรายปีของพนักงานทุกคนจ่ายหรือยัง
เอ่อ จ่ายเรียบร้อยครับ ตั้งแต่ประชุมเสร็จก็จ่ายแล้วครับ
ผมไม่อยากทำแล้วอ่ะ
ทำไมล่ะพี่ โดนพี่ฟู่ด่ามาอีกแล้วเหรอ
สี่ปีที่กูทำงานที่บริษัทเนี่ย กูรู้สึกเสียเปล่าอ่ะ ลูกค้าแบบเนี้ยยกให้ใครไปคุยก็ไม่สำเร็จหรอก วันๆเอาแต่บ่นบ่นบ่น พนักงานเก่าอย่างเราเนี่ยจะอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆนะเว้ย
มันก็จริงว่ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าพี่ฟู่อ่ะขี้โมโหขึ้นนะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็โมโห ไม่เห็นใจเย็นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
โอ้ รู้สึกว่านายเนี่ยจะดูแลพนักงานได้ดีมากเลยนะ
เจ้านายครับ บอส มึงถูกไล่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวสิครับพี่ฟู่พี่ฟู่พี่ฟู่
ตามกฎหมายกรมแรงงาน คุณถูกไล่ออก นี่เป็นเงินชดเชยหนึ่งแสนบาท และนี่เงินเดือนเดือนนี้
ขอบคุณครับ
พี่ซีคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าพี่ฟู่อ่ะจะเป็นคนแบบนี้ เจ้านายอุตส่าห์ไว้ใจนักไว้ใจหนา ที่จริงก็สามารถตักเตือนกันได้แล้วก็ให้เขาลาออกเอง แต่เนี่ยพี่ฟู่ดันไปไล่เขาออกทำให้บริษัทจ่ายค่าชดเชยไปให้เขาต้องเยอะ
ไม่ต้องพูดละ กลับไปทำงานเถอะ
เราต้องทำให้ได้แบบนี้แหละ เอาบอส เคลียร์เสร็จแล้วเหรอ เออ นั่งก่อนสิ เออแม็ก เดี๋ยวเราเล่าในตู้มาขวดนึง เดี๋ยวงานเราเสร็จแล้วเนี่ย ไปเลี้ยงส่งบอสไปหน่อย ได้ครับ
พี่ฟู เพื่อให้ได้เงินชดเชยส่วนเนี้ย คนทั้งบริษัทเลยคิดว่าพี่ไม่มีคุณธรรม ทำแบบนี้มันคุ้มเหรอครับ
จะไปสนใจทำไมเราว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม เราทำอะไรเนี่ย ไม่ละอายแก่ใจก็พอแล้ว เออ บอส ถ้าแม่แกหายดีเมื่อไหร่เนี่ย แกก็กลับมาทำงานนะ มันไม่ใช่ความผิดใหญ่หลวงอะไรเลย ตำแหน่งนี้ ยังคงเป็นของแกอยู่นะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ ขอบคุณจริงๆ
เอาเถอะพี่ผมว่าไม่ต้องทำแล้วงานอ่ะค่อยกลับมาทำเก็บเก็บเก็บอ่ะเอาไปเลี้ยงส่งพี่บอสกันดีกว่า อ่ะพี่บอสนะ มาเลยไม่ต้องคิดมาก
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่ฟู่แล้วก็ทีมงานเราก็ได้มาถ่ายทำร้าน ซี เอ็ม Furniture นะครับ ขอบคุณ ซี เอ็ม Furniture นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พี่ฟู่แล้วก็ทีมงานมาถ่ายทำครับ ขอบคุณครับ
แกอย่าบอกนะว่าแกอยู่คนเดียวคิว แล้วเจนอ่ะเจนไปไหน
อ๋อ เอ่อเจนบริษัทพาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับพ่อ อาทิตย์หน้าก็น่าจะกลับแล้ว พ่อนั่งพักก่อนนะครับเดี๋ยวเย็นนี้ผมพาพ่อไปทานข้าวข้างนอก
เพราะว่า ทำอะไรกินง่ายๆที่บ้านก็ได้นะลูกไม่ต้องออกไปกินข้างนอกหรอกมันเปลือง ทุกวันนี้ข้าวของมันแพงไปหมด ประหยัดไว้ดีกว่าลูก
พ่อผมทำงานได้เงินเดือนเยอะมากเลยนะครับพ่อ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เดี๋ยวผมขอตัวโทรหาเลขาสั่งงานเขาแป๊บนึงก่อนนะครับ
ตามสบายลูกตามสบาย
ยังไงฉันก็ขอรบกวนแกหน่อยนะเว้ย คือฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงอะ
โอเคเพื่อน เดี๋ยวฉันโอนให้
ขอบใจมากเว้ย พ่อ พ่อไม่ต้องทำครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำเอง
คิว ทำไมบ้านถึงสกปรกและไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ลูก นี่แกทำงานจนไม่มีเวลาทำความสะอาดบ้านเลยเหรอ
พ่อนั่งพักเถอะครับเดี๋ยวผมจัดการเอง เออนี่ เห็นพ่อใช้แอปธนาคารไม่เป็นใช่ไหมครับผมก็เลยไปกดเงินสดมาให้พ่อแล้วครับนี่
ไม่เอา แกจะเอามาให้พ่อทำไมเงินพ่อก็มีแกเก็บไว้เถอะ
พ่อรับไปเถอะครับ นานๆเนี่ยพ่อจะมาหาผม พ่ออยากกินอะไรอยากซื้ออะไรอยากเที่ยวอะไรเนี่ยพ่อซื้อเลยครับไม่ต้องประหยัด
ตามใจแกงั้นแกรีบไปทำงานเถอะเดี๋ยวจะสาย
ครับพ่อพ่ออยากกินอะไรพ่อซื้อเลยนะครับไม่ต้องประหยัด สวัสดีครับผมไปละ
ลูกคนนี้ อ่ะเจน มาพอดีเลย พอนึกว่าจะไม่เจอเห็นบอกว่าบริษัทพาไปเที่ยวต่างจังหวัดหลายวันไม่ใช่เหรอ งั้นพอดีเลยเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวพ่อทำอะไรให้กิน
คุณลุงคะ หนูกับลูกชายคุณลุงเราเลิกกันแล้วค่ะ ที่หนูมาวันนี้ หนูจะมาเก็บของของหนูค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
อ่ะ
พ่อ เป็นไรล่ะครับ มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
เปล่าเปล่าลูกพอดีพ่อไปเดินเที่ยวมาแล้วก็เลยเหนื่อยนิดหน่อย
พ่อครับ ตอนนี้อากาศหนาวก็ใกล้เข้ามาแล้ว ที่บ้านต่างจังหวัดเรานี้ อากาศคงหนาวน่าดูเลยครับ นี่ครับพ่อ ผมก็เลยซื้อเสื้อกันหนาวมาให้พ่อครับ นี่
เสื้อตัวเก่าของพ่อมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่ แกจะซื้อมาให้มันเปลืองเงินเปลืองทองทำไม แต่ว่าเสื้อตัวนี้มัน ผ้ามันก็ดีเหมือนกันนะ คงจะแพงน่าดูเลยสิ
ไม่แพงครับพ่อ ตัวนี้ผมสั่งมาจากในเน็ตครับ
จริงเหรอ งั้น แกสอนพ่อสั่งของในเน็ตหน่อยสิ
ได้ครับ เดี๋ยวผมสอนพ่อเองครับ ครับ เข้าแอปนี้นะครับ พ่ออยากได้ไหนพ่อก็ค้นหาแล้วก็เลือกเลยครับ
เอาคิว เป็นไรลูกปวดท้องเหรอ
สงสัยบะหมี่มันจะเผ็ดไปหน่อยครับ ก็เลยแสบท้องนิดนึงครับ
อ่ะถ้างั้นก็ไม่ต้องกินนี่เดี๋ยวพ่อไปต้มโจ๊กให้
ไม่เป็นไรครับพ่อ พ่อพักผ่อนนะครับ ผมทำงานใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปพักผ่อนแล้วครับ
งั้นเหรอ ได้ลูกละ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับหนู
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
อ่าลุงอยากมาพบผู้จัดการคิวนะครับ
เอ่อ คุณคิวเหรอคะ คุณลุงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ ตอนนี้ผู้จัดการที่นี่ชื่อคุณซีค่ะ
ผู้จัดการซี แล้วผู้จัดการคิวล่ะครับ
อ๋อ คุณคิวเหรอคะ เอ่อ คุณคิว ทำงานผิดพลาดร้ายแรง ทำให้บริษัทขาดทุน ก็เลยถูกลดตำแหน่งลงมาเป็นเซลล์ธรรมดาธรรมดาค่ะ ถ้าคุณลุงอยากพบผู้จัดการซี เดี๋ยวดิฉันพาไปนะคะ เชิญทางนี้ค่ะ
ทำยอดขายไม่ถึงเป้า คุณยังจะมีหน้ามาลางานพาพ่อคุณไปเที่ยวอีกเหรอ คุณสิวัตร คุณรู้สึกละอายแก่ใจบ้างหรือเปล่า ถ้าคุณไม่อยากทำงานที่นี่ คุณก็ไปทำเรื่องลาออกซะ
พ่อครับกลับมาแล้วครับ พ่อ
คิวลูก พ่อรับรู้ถึงความตั้งใจ ในสิ่งที่คิวกำลังทำ แต่ไม่ว่างานจะยุ่งแค่ไหน ก็อย่าลืมกินข้าวให้ตรงเวลานะ แล้วก็ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพตัวเองด้วย ปีนี้ที่สวนส้มของพ่อโชคดี มีพ่อค้ามาเหมายกสวนไป ก็เลยได้กำไรมาบ้าง พ่อก็เลยเอาเงินมาให้คิวไว้ เผื่อคิว อยากจะทำธุรกิจส่วนตัว หรืออยากจะทำอะไร ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อนะ พ่อสบายดี รองเท้าของคิวมันขาดแล้ว พ่อเลยซื้อคู่ใหม่มาให้ ลองใส่ดูนะว่าพอดีไหม รักลูกนะ